งนะ
ว่าสมือนี่บ่มีดอกผัวสิมาเลี้ยงผัว ทุกวันนี้นะแบบว่า สาจะหาผัวรวยดิเป็นยังไงเอาความรู้สึกผัวฝรั่ง
ปวดหัวปวดหัว
แนะนำเนี่ยเขาจะว่าอยากผัวฝรั่งเนี่ย
เอาเลยจ้าไปเลยเอามาก่อนละจ้าบุญวาสนามันได้สำนึก
นี่เด็กคนที่ออกมาก่อนแหละนั่งอยู่นี่อยู่นี่ จักประเทศแล้ว
เวลาประเทศเราเด
กี่ประเทศล่ะสวัสดีคนดูเท่าไหร่คนเมืองไหนเนี่ยพี่น้องก็เห็นหู หมื่นกว่า
อุ้ย
เออพอเบิกเอาเขาอยากฟัง
เคาะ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 บอกเรื่องเมียฝรั่งสไตล์นี้ก็คือว่า
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอชุดเมียฝรั่งนี่
เอาเจ็ดแปด
เสียงคนลือทุกแรงเศร้ายุคยุคอเมริกาไอ้ยุคทหารอเมริกา จี ไอ ตัวนี่แม่นบอ
เอาฐานทัพกับยูอุดรเด
เอา ไปจักประเทศแล้วบอยซี่ฟังแม่
ให้สิกับประเทศ
บอยจักประเทศแล้ว
เจ้าประเทศดิ เอาก็แย่เบาหลอนแล้วเถอะ
เอา
อย่าให้ร้อนร้อนได้ไหม
ไม่ คือแบบว่าคือตอนนี้คุณแม่ ไม่มีคอนเซปต์หาผัวเพราะว่า
มอมี่
คุณแม่ถ่ายคลิปบ้าๆบอๆไปแต่ละวันดีกว่าสบายใจกว่า
แม นได้เงินสบายใจใช้เงินตัวเอง
เอาถ่ายคลิปเพจก็ได้เงินเหรอนี่
โอ้
เพิ่งได้เหรอ
พูดเล่นพูดเล่นเพจเพิ่งเปิดได้หนึ่งเดือนกว่าเองค่ะเว้าเล่นเว้าเล่นมุเจ้า
เพิ่งได้ บอกว่าสื่อสารครับ ใครเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่เก่งโซเชียลมีเดียนะแล้วก็นำพาคนแบบนำพาคนรอบข้างสู่เงินสิบล้านยี่สิบล้านมาเยอะแล้วแต่ว่าครอบครัวเจ้าของเอลีเนี่ยบอกใครมีไปใดเด้ พี่ตะบูนใด
เออ
หมายหมายเหมือนคุณแม่เนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นหลักแสน
ก็ยังไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่
นี่เพจใหม่ด้วยนะ
ไม่แต่ว่าเวลานาฬิตาตัวเกมากับว่าได้สีว่าสีใดอีหยังแบบนั้นสิเพราะว่าเขาไม่ได้คิดถึงตรงนั้นปานนั้น
เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นนางทายป่านนั่นไหม
อืม
เออเอาอีหลีได้แบบแทบเกรงใจแทบแบบอยากให้ลูกนี่อยู่กับหลานจะแทบว่าได้ทายคอยบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปจีเลย
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ ไม่คนที่คนคนฝรั่งเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วคนฝรั่งเนี่ย
อืม เพราะว่าเขาอยู่เขาอยู่กับฝรั่งเขาอยู่กับฝรั่ง
สิทธินี่ อันนี้ยิ่งแบบฝรั่งเขายิ่งแบบการถ่ายคลิปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่แบบอุ้ยติดคุกเลยนะเมืองนอกเนี่ย
อืม สั้นตูกับโซเฟียขนาดมาตรงว่าอย่างลูกกับลูกข่อยสั้นตูนี่อ่าแม่แม่ขอแม่นคือจังแม่แคปลงแม่ขออนุญาตอ่ะแคปรูปลงเพจได้ไหม
ถ้าเขาบอกบ่อยไทย ขนาดแม่ขนาดแม่แม่เอลีนี่สิทธิโพสต์รูปรู้จะขอนี่ต้องขออนุญาตเดี๋ยวนี้
คอยขออนุญาตเด้อขสันเป็นอย่างคนคือถามว่าเป็นอย่างก็เพนลงรูปลูกสาวทุกครั้งที่มีรูปลูกสาวคือน้องโซเฟียสั้นตุ
อ่า
คือนั่นคือได้ขออนุญาตเขาจะบอกว่าแม่อย่าแอบลงโดยที่หนูโดยไม่ได้รับอนุญาตจากหนูนะเฮากับเหตุเพราะอย่างเขาถือว่าสิทธิส่วนบุคคลแบบว่าเด็กแม่นเฮาลูกเฮาเฮาสิทายลงมาได้อันนี้คือเรื่องจริงคนที่อยู่ฟินแลนด์จะรู้ดีที่สุด
อืม อืม
ที่สุดในเรื่องถ่ายรูปนี่คือจังข่อยนี่รูปลูกลูกข่อยนี่บ่ได้เลยไม่จะเห็นข่อยลงรูปลูกข่อยบ่บ่มีบ่มีบ่มี
อืม คุณแม่ก็ไม่ค่อยได้ลงรูปน้องๆเพราะว่าน้องๆอยู่ต่างประเทศเนี่ยหรือว่า
แมน
วัฒนธรรมของฝรั่งหรือแบบของยุโรปเนาะ
เขาสอนไงลุงเรียกเขาสอนว่า
ใช่การ เขาเอ่ยมารยาทเรียกเขาเรียกว่า หลายๆอย่างอะ
หลายอย่าง
แต่ว่าบ้านเราอาจจะไม่ซีเท่าไหร่แต่ว่าหลังๆมาก็เริ่มซีเรียสแล้วนะ
แม่
หลังๆมาบ้านเราการจะไปถ่ายรูปในรถเมล์
เออและแล้วเวลาไปห่างข่อยกระทายแต่เงื่อนเห็นต่างเจ้าของเวลาไปห่างนู่นนี่ข่อยไปกับลูกโซเฟียแม่ขอถ่ายมา ไอ้บ้านเสียเขาอย่าอายเลยพ่อรู้ว่าไม่ได้นะเธอจะมาถ่ายที่ที่ห้างไม่ได้นะแม่เธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะแบบจนอยากอายซูนนะลูกกระซูนโอ้ยกูถ่ายลูกให้กูอ้างคนแน่กูก็อยากอ้างคนเนาะกูมีลูกสาวแต่แค่ยังบ่ได้
อืม อืม
สั้นตูนี่กันบางรูปลงได้ต้องต้องให้เขาเบิ่งแม่ลงรูปรูปนี้ได้ไหมตรงตรงให้เขาเบิ่งว่าโทรศัพท์นี่ไงรูปนี้ไงได้ไหมไม่ได้ก็คือไม่ได้
อืม อืม
เมื่อไรก็เก็บไว้อัลบั้มอืม
เดี๋ยวแต่อารมณ์มันเดี๋ยวเดี๋ยวสื่อขันมือใดไม่อยากทำกับทายเด็กหน่อยนะเขาเรียกเป็นสิทธิของเด็ก
อ่อนมาบิ๊ก
นะ
อ่อนมา
บ่ฮ้อนท่านฮอนเนี่ยเขาอยู่เกาหลีไปอยู่นี่ล่ะฮอนท่านหยัง
เกาหลีอีหยังคือสิมีอันนี้
คนสวัสดีหนึ่งหมื่นเจ็ดพันท่านด้วยนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ อ้าวกองแตกกันแล้วนั่ง บังหยังนี่
จ้างจ้างมาเท่าไหร่นี่จ้างมาตบมือจ้างมาตบมือคนเท่าไหร่นี่
ฮะ ลังหนึ่ง
<laughs> แหมทั้งตบมือทั้งกินทั้งจับจิบน้ำชา
หนึ่งลังถ้าอีกสักพักก็จะเป็นสอง
เออ
สามมันวะ
อืม เอาเหรอ
อ๋อ เหรอโอ้โห
เอฟซี แม่นกแต่ก่อนเคยเม้นด่าอยู่แล้วตอนนี้ก็กลับใจแล้วไง
<laughs> คอยจำได้เหมือนนี่ผู้ใดด่าคอยนี่ ภาษาขึ้นหมดเลย
<laughs> ตอนนั้นเคยด่าแล้วตอนนี้เขากลับใจแล้ว
อืมเขาจะเอาคืนเป็นลายเป็นลาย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 ไปเลยใครรูปเขาลงไปเขาจะฟ้องให้หมดเลยอุ้ยคือลายเนี่ยทั่วโลกแล้วมันนี่
เอา ครับแม่กับว่า
<laughs>
ขาดเจ้าเสียมาอะไรความเขาอยู่นี่มันต้องเห็นอย่างดอกขันแต่ละมือนั่น
เอาถ่ายแล้วมือเจ้าโปรโมทคอยเลยถ่ายเลยถ่ายเลยเดี๋ยวถอดผ้าก่อนนะร้อนมาก
เออ
คือแม่นเมาบะไดบุกินเบียร์แก้วเดียวนึง
อื
กับว่ามีเทมันจะแก้วนะเนาะ
ม เกาหลีเกาใจนะวันนี้
เกาหลีกระจาย
วันนี้แม่นกสวยมากช่างแต่งหน้านะช่างแต่งหน้าแต่งหน้าผิดคอนเซ็ปต์
สวยไหมคะช่างแต่งหน้า
บ่ได้ให้แต่งชุดแบบนี้เลยบ่ได้เขาแต่งเกินหน้าเกินตาสมมติเด่นก็จะแต่คอยต้องดูดีผู้เดียวเวลาเวลาใครเขาเข้ากล้องข้างนะต้องแบบช่างแต่งหน้าห้ามแต่งหน้าเด่นกว่าฉันนะ
ข้าพี่ แม่แซมวะข้าผู้ใหญ่บ้านตายเลยวันนี้หน้าแม่นก
เออ ใช่จะมาเห็ดผมเห็ดอย่างฉันดอกมือนี่คากซา สร้างแต่อะไรอะไรเนี่ยรู้แล้วบิ๊กเหมือนแม่พูดจาสนุกสนาน ไม่หรอกธรรมชาติของคนเรามันมันมันก็ต้องสนุก
บ่คอยก็เป็นที่สี่ได้จริงๆอ่ะคอยว่าแมนว่ามาอยู่กับลูกแล้วเป็นเหมือนเขาเป็นที่สี่เป็นอย่างที่เห็นเลย
ใช่ เขาเรียกว่า ยามมีศึกเราช่วยกันรบยามสงบเรารบกันเองเขาคอนเซ็ปต์เข้าคากันเอง
โอ้ฆ่ากันเอง
ยามยามมีบาทเอฟเอฟซีบานตัวเกี่ยวมิวสีขยาวา
ค่ะ
ยามมีศึกเราช่วยกันรบยามสงบรบกันเองไปเลยในกลุ่มอืมเอฟซี
เออพอดีเลยเอาไว้เส้นเงือเนี่ย
อืม
เอาไว้เส้นเงือ
ถุงมืออันของตัวแต่ไหมนี่
เออ <laughs> ก็เป็นลือมากผู้สิใส่สุดยังไง
เออ
เดี๋ยวก็ถอดค่ะได้กินผักค่ะ
อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอย่าง
ก็เรียกไปเสร็จแล้วเห็นหงดอก
บอกก็ไปเห็นนึกกันพี่น้อง
คือบางเครื่องของเจ้าของ
บอมันอันไม่สีกลมโพดเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะแม่นกสวยจังเอามื่อนี้แม่จะให้กินยังจะให้กินเขาแรกน้ำยังก็ว่าไป
ขอบคุณค่ะ โอ้ยมันนี่บ่เมียฝรั่ง
คือมีขนมจีนเมียฝรั่งขนมจีนยัง
เมียฝรั่งก็จะกินน้ำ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 จีน
ถุงมือยังจะมากินขนมจีน
เดี๋ยวก็สิถอดจ้าเดี๋ยวก็สิถอดจ้าเพื่อความงามจ้า
โอ้ย แต่ว่าซูมือนี่พี่น้องพูดถึงทุกวันนี้เนาะการการการกินอาหารเนี่ยสะดวกสบายทุกเทคโนโลยีมันมัน มันไม่เหมือนสมัยก่อน
ทันสมัยอืม
แม่น ยิ่งคุณแม่อยู่เมืองนอก การที่เฮ็ดแกงน้ำใหม่ที่เฮ็ดน้ำน้ำยาขนมจีนเนี่ยต้องตำอะไรบ้างเอากระไส้เสียช่องฟิต้เอาบอกบอกบอกแบบฟังดูสมมติ
แม่น โอ ยบุญไหว้ไส้ถุง ข่าตะไคร้กระไส้กระเทียมหอมแดงหรือนู่นนี่นั่นแมันมะกว่าสิมาโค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 
เออ
เหม็นเนื้อเหม็นซ่านล้างถ้วยล้างซ้ำมาสันกว่าสิได้กิน
อืม ไม่อยู่ต่างประเทศนี่คือบอกเลยว่า
เหมาะมาก
อาทำมันมันมันขนมจีนนี่ต้องเตรียมอย่างแน่เอาบุญไว้อย่างแน่เอา
อืม วุ่นวายเส้นน้ำกินก็ต้องเอาที่ว่าเส้นแห้ง
เส้นก็ต้องลวกเอง
ลวกเอง
แต่บ้านห้องสวัสดีเนี่ยมันมีขาย
มันไม่ขายสบายแน่
อืม
ส่วนสิมาตำเครื่อง
บอน้ำยานี่ให้ไหนตำเครื่องปึ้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 ง
ตำเครื่องไปเลยเครื่องข้างอยู่นะ
แล้วตำแรงไม่ได้นะพัดเมียนนะ
เอาพาเป็นบ่ได้พระเจ้าเขาเจ้าเสื้อดอกเล็บ
เขาเชิญออกเลยนะคุณไป
เขาจะเตือนก่อนเออ
คุณไปตำตึ้งตึ้งเขาโทรไป
ข่อยแค่อยู่อพาร์ตเมนต์มุเจ้าข่อยมาใส่ตักข่อยนี่แหละข่อยก็ตำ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 แยกกันได้ยินเพราะตอนกลางคืนน่ะเราชอบทำอาหารตอนกลางคืนแล้วมันก้องเสียงมันก้องคิดว่าข้างห้องนี้ต้องได้ยินก็ตำปั๊บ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 มันปั๊บใส่ขาจะคอเนี่ยใส่ผาห้องมันก็บ่แล้วใจ
เออ อ่า ก็เลยเป็นรอยมันนี่
ก็เลยเป็นรอยคู่มือนี่ล่ะตำดู
ก็เลยเป็นรอยเพราะว่าตามได้ขาเจ้าของตลอด แม่ อันนี้เรื่องจริงไม่ได้ตลกอันนี้เรื่องจริงพี่น้อง
เรื่องจริงเรื่องจริงนี่ว่าจากประสบการณ์ชีวิตอีหลีเลย
เออ
มันบ่ได้ง่ายบ่สะดวกคือบ้านเฮาอยู่นี่ไปตลาดนู่นนี่นั่นเฮ็ดตำอยู่เฮือนก็บ่มีไผมาวางหยังสีแม่นสีข้าวลัง
ไม่แต่ทุกวันนี้นะเขามีเขามีนวัตกรรมใหม่เทคโนโลยีใหม่แล้วคือเขาต้องไปตำให้มันมีนี่ดิน้ำยาขนมจีนนี่
อ่า
แม่เคยบอกคือมามามาในรูปแบบกระป๋อง
ยังไม่เคยเห็น
แอลจานมาไปที
ยังไม่เคยเห็นค่ะนี่ครั้งแรกเลย
ภาพเบิง อันนี้เป็นครั้งแรก บางคนอาจจะไม่เคยอย่างนี้เลยคำว่าน้ำยาขนมจีนกระป๋องเป็นแบบไหน บางคนยังนึกภาพบอกว่าน้ำยาขนมจีนแบบกระป๋องมันจะมาแบบไหนเออมันจะบบุดมันเอาตีใช่ไหมอันนี้เขาเก็บได้บางหลายปีแล้วนี่เป็นปี
อืม สามปี
สามปีไปแล้วนี่
ได้ยินพี่เขาบอกว่าสามปี
สามปีพี่น้อง
อ่า
อ่ะใครเคยเห็นน้ำยาขนมจีนแบบนี้บ้างอ่ะอันนี้คือพี่น้องรสชาติ
เจ้าแรกหรือเปล่าในประเทศไทย
โว้ยเจ้าแรกๆแล้วล่ะที่เห็นแบบนี้
เจ้าแรกเลยนะคะ
ปกติไม่มีใครทำหรอกจ้ามันทำยากน้ำยาขนมจีนที่
อืม
จะบาดใส่กระป๋องเนี่ยมันเห็ดยาก แล้วเนี่ย แบบนี้นะให้ฟังนะเมียฝรั่งยุโรปเด้อแถวยุโรปแถว
เหมาะมาก
ต่างประเทศเตรียมตัวเลย
อืม เหมาะมากค่ะ
คอยจะเชื่อบ่อยแล้วออกไปขายต่างประเทศว่าคอยยูหูว่าเวลาไปต่างประเทศเนี่ยลำบากมากเลยการ
เขาถือไปน้ำกระไดด้วยนี่นั่นเดินทางเขากินอาหารฝรั่งมันกับบ่แซ่บบ่นัว
ขึ้นเครื่องได้ แล้วที่สำคัญ